วิธีใช้ประโยชน์จากใบมะกรูดสมุนไพรที่ต้องมีติดบ้านรู้หรือไม่ว่าใบมะกรูดนอกจากจะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้กับเมนูโปรดยังมีประโยชน์หลากหลายด้าน<ๆ>เพียงใบเล็กๆแต่เต็มไปด้วยคุณสมบัติที่ช่วยดูแลทั้งรสชาติและสุขภาพมาเปิดโลกใบมะกรูดกันเถอะใบมะกรูดเหมาะมากในการปรุงอาหารทั้งสายแกงผสมยำและทอดกรอบกลิ่นหอมสดชื่นและรสชาติเอกลัก,กษณ์สามารถเปลี่ยนทุกจานให้พิเศษเพียงฉีกใบใส่อาหารก็เปลี่ยนรสชาติได้ทันทีลองเพิ่มลงในเมนูโปรดของคุณดูสิ ใบมะกรูดช่วยลดความเครียดและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันใช้ต้มทำชาดื่มแก้กระหายหรือหยดยอดน้ำมันสกัดเพื่อสูตรดมผ่อนคลายอย่าให้ประโยชน์ทางสุขภาพดีๆแบบนี้ต้องเสียไปเริ่มนํามาใช้ในชีวิตประจําวันกันเลยใบยมะกรูดยังช่วยกําจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในบ้านแค่วางใบในตู้เย็นหรือบดผสมน้ําทําสเปรย์ปรับอากาศคุณก็ได้บ้านที่หอมสดชื่นด้วยวิธีธรรมชาติแล้วนอกจากนี้ยังใช้ทาสครับผิวสูตรธรรมชาติสวยง่ายด้วยใบยมะกรูด เริ่มต้นนำใบมะกรูดมาเป็นผู้ช่วยประจำบ้านคุณเลยลองทำตามไอเดียในวิดีโอแล้วแชร์ไอเดียสุดเจ๋งของคุณในคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่รักใบมะกรูดเหมือนกันนะสมุนไพร